เอาไงอะปึงอะปึงหาเกียร์ไม่เจอเว้ย
แล้วเดินหน้าโง่นะ
เฮ้ยได้เว้ยได้เว้ยนี่ปืน slide on นี่หว่า
เปิดสไลดิ้ง ไอ้หนูเป็นมะน่ะ
เมื่อกี้ยังโทรหาเกียร์อยู่เลย วันนี้งานลุงว่ะอันนี้งานลุงว่ะไอ้ลุงมาโบกรถแต่วันเลยอ่ะ จริงๆมันมีอีกคนด้วยเหรอ
อีกคนโหโคตรลำเลยเดี๋ยวต้องโดนอ่ะคนนั้นอ่ะต่อให้เป็นรุ่นพี่ก็เหอะเดี๋ยวต้องโดนแล้วแหละ
ผมเห็นทีมงานผู้จัดเข้ามาหมดแล้วเหลือลุงคนนั้นอยู่คนนึงเหรอ
ลุงนั้นแม่ง
ลุงทิงกี้เหรอ
ไม่ทำอะไรเลยจริงๆนี่เป็นความเสี้ยนของลุงคนนั้นกับลุงมูลนะเนี่ย
นี่ฮะ จริงเหรอแล้วลากลุงปืนกับลุงแบงค์มาด้วย
แล้วจริงๆอ่ะวันเนี่ยล็อกมาเกือบ2 เดือนแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ประกาศเพราะว่าเพิ่งจะเป็นรูปเป็นร่างเมื่ออาทิตย์ที่แล้วคนก็เลยคิดว่างานฉุกละหุกคือพี่มาร์คล็อกวันเอาไว้เพราะว่าถ้าไม่ล็อกวันพวกผมจะชิวอะแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย
ชิลจริงด้วย มารู้อีกทีก็อาทิตย์สุดท้าย2 อาทิตย์สุดท้าย
ชื่องานเพิ่งจะได้เมื่อเดือนที่แล้วมั้ง Drive N" Ride Drive and Ride อะไร Ride Swap
Swap Meet
Swap Meet ก็คือธีมง่ายๆเลยนะปาร์ตี้อยากปาร์ตี้แล้วก็เปิดท้ายขายของ
หาเรื่องเราอยู่กันที่ตลาดรถไฟศรีนครินทร์นะวันนี้บ่าย 2 กว่าแล้วโอ้ยมีธีมเราพุ่มพวงด้วยอ่ะนั่นน่ะไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เปิดท้ายของอันนั้นเปิดท้ายของแท้เลยนะเราก็ได้สถานที่ด้วยนะครับวันนี้เราเอาของมาขายกันแต่ว่าวันนี้เป็น outdoor เลยยังไม่ได้ลงของนะครับตอนนี้รถก็เริ่มมาจอดแล้วตรงโซนนี้ก็มาจาก Infinite แดดดีจังก็อย่างที่พี่แบงค์บอกเมื่อกี้ครับมีทีมงานจาก mooneyes จากปืนเคปแมนนะครับแล้วก็พี่ส้มแล้วก็ลุงแบงค์เราแน่นอนว่าถ้าเป็นตลาดรถไฟหรือ mooneyes ก็จะมีรถประมาณนี้เยอะเลยคลาสสิก American car ของเจ้าถิ่นที่นี่เขาการันตีอยู่แล้วตอนนี้เขาก็กำลังจัดรถกันอยู่เดี๋ยวเราจะเอาของมาขายตรงนี้เดี๋ยวตอนเย็นจะมี feel แบบเปิดท้ายขายของเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของขายของหมดเลยฮะแต่ตอนนี้ไม่ไหวแดดแรงอยู่เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> คนนี้เอาเปรียบลงทุนเอาเต็นท์มาเลย
ไม่มีเต็นท์อยู่ไม่รอด
ก็คุณเห็นว่าของผมยังกองอยู่นู่นเลย <laughs> เอากองไว้ก่อนเลยเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่บังโอ๊ตมาด้วยวันนี้สวัสดีครับเฮ้ยฝาโป้งเสร็จอ่ะฝาโป้งเสร็จอ่ะ เสร็จดีสวัสดีเอาให้เสร็จ <laughs> นี้มีทุกแนวครับจะ JDM จะรถยุโรป อเมริกัน มีหมดเฮ้ยทำไมพอรู้จักแล้วเราโบกอย่างเงี้ย
ฮะ
<laughs> แบบถอยๆไปเฮ้ย
ถอยไปแค่ ดูเอาเองตั้งกล้องไง
<laughs> เปลี่ยนล้อใหม่จัดทรงใหม่
จัดทรงแล้ว
จัดทรงใหม่เฮ้ยผมติดตามรถคุณอยู่
สายสืบได้ไง
ผมมาติดตามรถคุณอยู่คุณจะมาปฏิเสธไม่ได้ จะให้ลิสต์รายการเลยไหมล่ะว่าทำอะไรบ้าง
ไม่เป็นไร มีอย่างนึงกันชนหน้าใหม่แต่เหมือนเดิม
เอาเหรอยังติดอยู่ปะเนี่ย
ไม่ติดแล้ว
ไม่ติดแล้วใช่ไหมลงสุดได้หล่อเลยใช่ไหม
จัดเกสจัดให้
เจสวัสดีครับสวัสดีครับสาวแก๊งกี่คันรอบนี้3 คัน
รถกำลังมาอันนี้ตื่นเต้นต้องมาจอดเมื่อคืนแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่พลเลโทมานะครับนี่ โคโรนาหลอดจากแดดร่มลมตกนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจัดของเรามั่งดีกว่าเราได้ล็อกตรงนี้ ตอนนี้เราก็ตั้งร้านเสร็จแล้วนะครับตั้งปุ๊บฝนมาเลยดูดิก็วันนี้ก็เอาของตัวเองมาขายนะครับหลักๆก็เป็นพวกเสื้อวงมือสองที่ตัวเองใส่ไม่ได้เป็นไซส์ M กับพวกล้อรถต่างๆเป็นของมือสองของตัวเอง แต่ตั้งร้านไม่ทันไร มาแล้ว ใจคอโหดร้ายมาก ตอนนี้บริเวณด้านหน้ารถก็ มาจอดแล้วนะครับ นี่ถ่ายด้วยเลยเป็นไง ถ่ายเลยเหรอ ฝนมาแล้วเหี้ย เหี้ยกูต้องไปเก็บรถแล้ว ฝนลงจนได้ครับโอ้โหเมื่อกี้เราเรียงตั้งนานเป็นไงเหลือแต่ล้อแล้ว เหลือแต่ล้อกับเก้าอี้แล้วเมื่อกี้ล่าวล้มไปเลยทีเดียวรอดูสถานการณ์ก่อน มืดมาเลยอะ นี่ก็คือรถทั้งหมดที่มาจอดในงานนี้นะฮะตอนนี้ฝนเริ่มซาลงแล้วนะครับพอเถอะจัดร้านเสร็จเมื่อกี้ก็ฝนลงเลยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถที่พี่แบงค์พี่ส้มพี่มาร์คนะครับคัดมานะครับ มันมีคันเดียวไม่พอเหรอ
ไม่พอพี่
ไอ้ฟ้าเนี่ยมันต้องมีส้ม
มันต้องมีผัวเมีย นี่ไงผัวเมีย
ตอนแรกนึกว่ารถลูกค้าจริงๆคือรถคุณ
ของผม
ทำ2 คัน
ขายด้วยทำขายด้วย
ขายเท่าไหร่อ่ะ
พูดได้
ได้คุณจะขายเท่าไหร่ล่ะ
เอา25 26อ่ะไปเลย
250,000 260,000 แล้วคุณรู้กฎของช่องนี้ไหม
พี่เอาไปเท่าไหร่พี่เอาไปเลย
คุณ ถ้าเกิดมาในนามผมคุณต้องแบ่งให้ผม 5% นะ
ได้ในนามพี่นะ
หยอกหยอกนี่คันนี้ของเขาขายอยู่นะของสำนักเกสจรันนะครับอันนี้ของพี่ก๊อตพี่ชายเขา
โอ้พี่คันนี้มันหนักหน่อย เนี่ยมันหนัก
ทำไมอ่ะรางวัลมันเยอะใช่ไหม
มันขนรางวัลมา
กูฟังจากประโยคก็รู้แหละว่าคุณต้องการสื่ออะไร นี่เขาไปคว้ารางวัลมาเยอะเลยนะเลยโทรหาบอกนี่ ผมคิดว่าจะเก็บไปเรื่อยๆเป็น2 คัน3 คันไปเรื่อยๆอย่างนั้น
ดูน้องมันมีอะไรบ้างอ่ะ
5 คันแล้วอ่ะไอ้เจ๊5 คันแล้วอ่ะ แต่ไม่คิดว่าจะออกลูกแบบเป็นอีกสีหนึ่งมาอย่างนี้ไง
คือผมว่าเกสอ่ะมันตัวตนคนละอย่างกันผมเนี่ยเป็นอินทางหนังประมาณนั้นแต่เขาเน้นตัวตนเขา
ต้องเป็นสีนั้นสีเขียวเกสเขาอะไรอย่างนั้นแต่มันก็ดูเป็นคุณนี่นะขับไปไหนก็รู้ว่าเป็นคุณอ่ะไอ้คันเนี้ย เผื่อใครสนใจไม่ต้องไปตามเก็บไม่ต้องไปตามอะไรพี่ก๊อตเขาจัดมาให้หมดแล้ว
ทำหมดแล้วพี่ช่วงล่างเครื่องยนต์
ใครอยากได้รถฟาสมาจัดไปเลยวันนี้มากี่คันสำนักคุณ
3พี่
3 คันคันนี้ที่เบิ้ลดังๆเมื่อกี้ป่ะเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
คันนี้มัน500ม้า
ขอบคุณครับก๊อตขอบคุณครับ
พี่
ดูดิต้องมานั่งเช็ดรถกันนะคนลง <laughs> สำนักเกสจรันเกสกาลาดก็เอามา3 คันคูเป้หมดเลยนี่หว่าวันนี้เอามาเคเทอร์โบนี่ ไปตอนนี้น่าจะหยุดแล้วครับคนเริ่มออกมาเดินกันแล้ว แต่ว่าเราจะตั้งร้านต่อไหม เอาไงดี เรากลับมาที่โซนขายของด้านบนกันต่อนะครับนอกจากผมแล้วก็ยังมีเพื่อนๆพี่น้องมาร่วมตั้งร้านขายของกันอีกหลายร้านเลยนะครับอย่างนี้ข้างๆเราเลยก็คือจากผู้จัดอีกหนึ่งท่านนะครับคุณปืนเคปแมนก็นำแบรนด์ Noisy Boy มาขายเลยนะครับมีทั้งเสื้อผ้านะครับแนว street custom แล้วก็กางเกงยีนนี่นะครับอยู่ตรงนี้เลยเอามาขายกันแล้วก็ถัดมาก็เป็นของช่างภาพตากล้องนะครับแล้วก็อีกหนึ่งผู้จัดเลยนะครับกับน้องๆเขาก็คือบูธของ Street Metal Reface PSM แล้วก็ Beat Talk ก็มาตั้งอยู่ด้วยกันนะครับผมตรงนี้เป็นสนามบอลหญ้าเทียมนะครับก็เนี่ยครับมาตั้งอยู่ในโกกันเลยทีเดียว กินข้าวในโกมันความรู้สึกเป็นไงวะ
ครั้งแรกเลยพี่
นอกจากนี้ก็ยังมีสินค้าอื่นๆนะครับอีกหลายร้านเลยทั้งเสื้อผ้าแจ็คเก็ตที่เป็นแบบสายรถซิ่งนะครับแบรนด์รถต่างๆ Honda หมวกแก๊ปนะครับเป็นเสื้อผ้าแจ็คเก็ตเสื้อยืดมือสองนะครับก็มี หรือว่าจะเป็นรถโมเดลนะครับมาเพียบเลยแล้วก็นี่พี่ส้มเราก็กำลังสนใจโมเดลตรงนี้กันอยู่นะครับผมไม่รู้ว่าจะซื้อหรือแค่มาเสพส่องหาข้อมูลดูเฉยๆนะครับ
body ทั่วไปเลยครับมาใส่ได้เลย
อ๋อ
อันนี้ก็คือ เรามี body retro อยู่ fitment อะไรเงี้ย
แต่ว่าพี่ไอเดียดี
แล้วก็ล้อก็จะมีให้เลือกครับล้อแต่งก็จะมีปรับออฟเซ็ตได้ off 3 off 4 off 6
ตรงนี้ก็เป็นโซนอะไหล่รถนะครับรถคลาสสิกรถมอเตอร์ไซค์หมวกกันน็อกวินเทจอยู่ตรงโซนนี้แล้วก็นี่ครับถ้าสายมอเตอร์ไซค์สาย chopper custom ก็ต้องนี่เลยเจ้ากดจาก wheelspin นะครับก็มาร่วมงานวันนี้ด้วยเหมือนกันก็เอาเสื้อมาขายเช่นเคยแนะนำนะครับไอ้กดนี่ตัวจริงของสายมอเตอร์ไซค์ custom จริงๆก็กำลังโจ้ลูกชิ้นกันอยู่เลย
wheelspin กูโจ้แล้ว
ส่วนของเรานะครับหลังจากโดนฝนไปก็กลับมาตั้งอีกรอบนึงนะผมเอาของที่เป็นของมือสองส่วนตัวมาขายนะครับก็เป็นเสื้อวงมีกางเกงยีนมีล้อแม็กแจ็คเก็ตเสื้อผ้าของตัวเองทั้งรองเท้านะครับรองเท้าวินเทจรองเท้า Converse Vans US Skate Puma อะไรอย่างนี้ก็ลองเอามาวางขายดูนะครับเพราะว่าลืมบอกไปว่างานนี้จริงๆเขามีธีมนะมีความเป็นแฟชั่นเล็กน้อยก็คือหมวกกับรองเท้าผ้าใบที่เขาลงไว้ในโปสเตอร์ Sneaker and Gap ถ้าใครแต่งตัวตามธีมมามีหมวกมีรองเท้าผ้าใบมาก็เขาก็มีเกมแจกของรางวัลด้วยนะในงานเอามาขายวันนั้นก็ไม่ได้หมดนะครับถ้าใครเห็นในคลิปตรงนี้ก็สนใจชิ้นไหนดูคลิปแล้วก็ลองทักมาดูเผื่อยังอยู่ก็จะได้แบ่งๆกันไปนะจ๊ะขายของหน่อยขายของหน่อย
มีคนมาประเดิมเสื้อวงเราแล้ว2ตัวนี่ นี่ครับเป็น Yelawolf นะครับกับ A Day to Remember นี่วงโปรดผมทั้ง2อันเลยเนี่ยแต่เราเอามาแบ่งปันครับเราใส่ไม่ได้แล้ว
เปิดบินได้3ตัวครับ มี ได้4ตัว New Found Blink Story The Youth
ขอบคุณครับ
ครับขายได้เฉยขายได้เฉย ขายได้เฉยว่ะโล่งว่ะ ตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วนะฮะหมดเวลาแล้วนี่ อาจจะไม่ได้พาดูรถเยอะนะครับรอบนี้เพราะว่าผมต้องดูแผงของตัวเองที่จองที่เข้าไว้แล้วไม่ได้เดินไปไหนเลยก็ต้องดูอาจจะให้ดูบรรยากาศคร่าวๆแล้วกันของฝั่งพี่แบงค์น่าจะบรรยากาศเยอะหน่อยพี่แบงค์น่าจะเดินทั่วเลยเพราะเป็นคนจัดด้วยขอบคุณทุกท่านนะที่มาอุดหนุนกันนะครับแอบเอาของส่วนตัวมาขายด้วยก็พอได้หน่อยพอได้ค่าข้าวค่าน้ำมันหน่อยนะครับก็ เดี๋ยวเก็บของแล้วยังไงก็ขอบคุณแล้วกันที่ดูกันแล้ววันไหนมี meeting อะไรเดี๋ยวจะโพสต์ลงในกลุ่มแล้วก็มาอุดหนุนกันได้ครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ นี่ครับ แก๊งนายศเขากลับกันพอดีนี่ครับที่เราไปถ่ายมากันวันนั้นเราก็เก็บของเสร็จแล้ว จากกลางวันที่เรามาลานโล่งๆจนลานเต็มฝนตกเจอกันใหม่งานหน้าครับ